สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชาให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ได้รับทราบลงใต้ครั้งนี้สุดปังปังมากๆได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเห็นภาพบรรยากาศแล้วปลื้มใจและดีใจกับน้องมากๆเลยนะครับกับการลงใต้แสดงมินิคอนเสิร์ตในครั้งนี้พี่น้องนครศรีธรรมราชและทางภาคใต้น่ารักมากๆถ้าใครได้ดูการไลฟ์สดในวันนั้นหลังจากจบงานที่วัดห้วยระยาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชน้องแอ้มมีนำภาพบรรยากาศมาฝากพร้อมขอบคุณทุกๆส่วนและพี่น้องชาวใต้ดังนี้นะครับสิบสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดห้วยระยา จังหวัดนครศรีธรรมราช น้องแอ้มขอขอบพระคุณเจ้าอาวาสวัดคณะกรรมการหมู่บ้านและพี่น้องชาวใต้ทุกท่านที่มาให้กำลังใจน้องแอ้มถึงหน้าเวทีและผู้ชมทางบ้านทางโซเชียลมีเดียน้องแอ้มรู้สึกประทับใจมากๆในการมาภาคใต้ครั้งนี้อบอุ่นมากๆค่ะ แฮชแท็ก แอ้มชลธิชาและนี่คือความประทับใจการลงใต้ครั้งนี้ของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชา เอฟ ซี แฟนคลับและท่านผู้ชมทุกท่านหากท่านมีความประสงค์อยากให้น้องแอ้มมีส่วนร่วมในงานของท่านท่านสามารถติดต่องานได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ